เพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้เราจะมาลุยข้อสอบส่วนได้เสียในวิชาประกันภัยกันนะครับซึ่งยังอยู่ในบททั่วไปก่อนนะเดี๋ยวพี่หมอขอพาลุยข้อสอบก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปพูดเรื่อยๆแล้วพอมาลุยข้อสอบส่วนได้เสียเนี่ยอาจจะมีหลายคนเนี่ยที่จะจำเนื้อหาไม่ได้แล้วอาจจะงงกันได้นะครับเนาะในเรื่องของส่วนได้เสียซึ่งเคยออกข้อสอบเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมด2ส่วนอย่างที่พี่หมอเคยบอกไปแล้วก็คือในส่วนของประกันชีวิตนะฮะกับในส่วนของประกันวินาศภัยนะครับประกันชีวิตก็เคยออกในเรื่องของสามีทำประกันให้กับภรรยานะครับหรือภาษากฎหมายใช้คำว่าเอาประกันชีวิตภรรยานะครับเนาะซึ่งเป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายด้วยหลังจากนั้นก็หย่าขาดไปก็ถือได้ว่าขณะทำประกันนั้นมีส่วนได้เสียแม้ภายหลังหย่าขาดก็ไม่มีปัญหานะครับหรือกรณีภรรยาครับทำประกันชีวิตให้กับสามีนะฮะแล้วก็หย่าขาดไปแล้วก็มีส่วนได้เสียนะครับแม้หลังหย่าขาดไปแล้วประกันที่เคยสมบูรณ์สัญญาประกันภัยที่เคยสมบูรณ์ก็ไม่ได้เสื่อมเสียไปนะครับซึ่งจะแบ่งเป็นกรณีที่หย่าขาดเฉยๆด้วยความสมัครใจหย่าขาดเพราะว่าหย่าขาดเสร็จแล้วไปสมรสใหม่แล้วก็หย่าขาดเสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่หย่าอันนี้พิมพ์ผิดนะฮะหย่าขาดเพราะคำพิพากษาของศาลนะที่ก็เดี๋ยวรอดูกันละกันนะครับเนาะกับกรณีของประกันวินาศภัยนะครับก็จะมีกรณีที่ ผู้เอาประกันภัยเนี่ยหรือผู้ทำประกันภัยเป็นเจ้าของบ้านซึ่งแน่นอนแล้วฮะถือว่ามีส่วนได้เสียนะฮะซึ่งตรงนี้พี่หมอพูดนิดนึงก็คือว่ามันมีประเด็นในเรื่องของว่าไม่ต้องระบุราคาแห่งส่วนได้เสียก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นใน part ที่หลังจากพี่หมอพาลุยข้อสอบแล้วเนี่ยจะพูดให้ฟังอีกทีแต่ว่าพี่หมอพูดให้ฟังสั้นๆนิดนึงก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ผู้เอาประกันภัยเนี่ยนะฮะถ้ามีส่วนได้เสียกับเหตุประกันภัยเนี่ยโอเคและจบนะฮะ ประเด็นในเรื่องที่ว่าในกรมธรรม์นั้นเนี่ยจะต้องระบุราคาแห่งส่วนได้เสียหรือเปล่าเนี่ยคำตอบคือจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นขอแค่มีส่วนได้เสียจะระบุราคาแห่งส่วนได้เสียก็คือพูดง่ายๆราคาแห่งเหตุประกันพูดง่ายๆถ้าเกิดว่าถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยเนี่ยนะฮะอย่างเช่นพี่หมอเนี่ย ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเหมือนแช่งตัวเองนะฮะในรวยเนี่ยนะฮะเป็นเจ้าของบ้านก็เลยอยากจะเรียกได้ว่าทำประกันอัคคีภัยให้กับบ้านตัวเองเนี่ยนะถามว่าในรวยเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยมีส่วนได้เสียในกรรมสิทธิ์คือบ้านของตัวเองไหมคำตอบคือมีนะฮะมีแน่นอนนะฮะแล้วราคาแห่งส่วนได้เสียคืออะไรราคาแห่งส่วนได้เสียก็คือว่าบ้านของในรวยเนี่ยจริงๆเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่ฮะมูลค่า2ล้าน ถามว่าจำเป็นไหมว่าจะต้องระบุราคาแห่งส่วนได้เสียก็คือราคาของบ้านเนี่ยนะฮะ ไว้ที่2ล้านในกรมธรรม์คำตอบคือไม่จำเป็นจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้ไม่ว่ากันนะครับนะนี่คือกรณีแรกนะครับกับกรณีผู้เอาประกันภัยหรือผู้ทำประกันภัยเป็นเจ้าของบ้าน ถือว่ามีส่วนได้เสียแม้หลังจากนั้นขายบ้านแล้วสัญญาก็ผูกพันกับคล้ายๆกับกรณีสามีภรรยานะครับเนาะกรณีผู้เอาประกันภัยนั้นเป็นลูกของเจ้าของบ้าน และมีอะไรฮะพ่อเนี่ยให้อยู่อาศัยเป็นผู้อยู่อาศัยถือไม่ได้ว่ามีส่วนได้เสียก็คือไม่มีส่วนได้เสียตรงนี้จะไปทำประกันบ้านของคุณพ่อได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับเพราะว่าถือว่าไม่มีส่วนได้เสียนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดผู้เอาประกันภัยหรือผู้ทำประกันภัยเป็นผู้รับฝากบ้านแบบนี้ถือว่ามีส่วนได้เสียสามารถที่จะทำได้นะครับกรณีเช่าซื้อฮะก็จะมีกรณีผู้เอาประกันภัยนั้นเป็นผู้เช่าซื้อรถแต่ยังผ่อนไม่ครบแม้ยังผ่อนไม่ครบยังไม่ได้กรรมสิทธิ์แต่มีสิทธิ์ครอบครองสิทธิ์ใช้สอยนะฮะเพราะฉะนั้นถือว่ามีส่วนได้เสียสามารถทำประกันได้นะครับกับกรณีผู้เช่าซื้อรถครับเอารถไปเข้าบริษัทนะฮะหลังจากนั้นบริษัทเป็นกลับเป็นผู้เอาประกันภัยเนี่ยตรงนี้ถือไม่ได้ว่าบริษัทเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับคนที่มีส่วนได้เสียก็คือผู้เช่าซื้อรถนะครับกับกรณีสุดท้ายครับกรณีผู้เอาประกันภัยเป็นนายจ้างเอาชีวิตไม่ใช่เอาประกันชีวิตนะฮะหรือทำประกันชีวิตให้กับลูกจ้างแบบนี้ถือว่านายจ้างมีส่วนได้เสียกับตัวลูกจ้างสามารถที่จะทำได้นั่นเองนี่คือแนวข้อสอบทั้งหมดที่เคยออกนะจะสังเกตเห็นว่าออกค่อนข้างบ่อยเลยนะเรื่องส่วนได้เสียเนี่ยเพราะฉะนั้นเก็บให้ดีพี่หมอก็เลยต้องพูดละเอียดนิดหนึ่งนะจ๊ะมาดูข้อแรกครับ ในเรื่องของประกันชีวิตนะฮะภรรยาเป็นผู้ทำประกันภัยนะฮะ ถือได้ว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะฮะก็คือเป็นผู้ทำประกันชีวิตให้สามีมีส่วนได้เสียขณะทำแม้หย่าภายหลังก็ถือว่าโอเค เขาบอกว่าในเก่งเนี่ยโอ้เรียกได้ว่าจดทะเบียนสมรสกับนางกิ่งนะฮะนางกิ่งก็เลยมีการทำประกันชีวิตให้กับสามีนะฮะ เรียกได้ว่าเอาประกันชีวิตตัวในเก่งไว้กับบริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่งโดยอาศัยความมรณะนะฮะจำนวนเงินเอาประกันเนี่ยอยู่ที่ 500,000 กำหนดระยะเวลา 20 ปีนะฮะโดยให้นางกิ่งเนี่ยนะเป็นผู้รับผลประโยชน์ถ้าเกิดว่าเกิดในเก่งซึ่งเป็นสามีเกิดมีอันเป็นไปอะไรเงี้ยพูดง่ายๆนะฮะ หลังจากทำสัญญาไปแล้ว5ปีฮะในเก่งก็จดทะเบียนหย่าขาดกับนางกิ่งนะฮะเนื่องจากว่านางกิ่งเนี่ยอาจจะมีกงมีกิ๊กอย่างเงี้ยนะฮะ อีก5เดือนต่อมาหลังจากหย่ากันไปในเก่งก็ถึงแก่ความตายเพราะอุบัติเหตุเนี่ยนะฮะนางกิ่งซึ่งเป็นผู้เอาประกันภัยรู้ว่าสามีตุยเนี่ยนะฮะก็เลยมายื่นขอรับประกันแล้วฮะ500,000 บาทนะฮะบริษัทบอก ปฏิเสธฮะ บอกว่านางกิ่งเนี่ยหย่าขาดกันแล้วนะฮะเป็นผู้รับผลประโยชน์ไม่ได้นะฮะเพราะว่าไม่มีส่วนได้เสียในชีวิตของนายเก่งอีกต่อไปเนี่ยนะฮะคำถามคือข้ออ้างบริษัทเนี่ย เป็นไงฮะปฏิเสธในการจ่ายเนี่ยอ้างได้ไหมคำตอบคืออ้างไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะตอนที่เขาทำเนี่ยเขามีส่วนได้เสียถูกไหมตอนที่ในนางกิ่งเป็นผู้เอาประกันภัยเนี่ยมีส่วนได้เสียในเหตุประกันภัยคือชีวิตของตัวในเก่งซึ่งเป็นอะไรฮะเป็นสามีซึ่งมีสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายกันอยู่เนี่ยทำได้แม้ภายหลังเป็นไงฮะ จะเลิกลากันไปแล้วสัญญาที่เคยสมบูรณ์เป็นไงฮะเสียไปไหมบอกคำตอบไม่เสียไปนะฮะส่วนประเด็นที่ว่าเป็นผู้รับผลประโยชน์ไม่ได้เนื่องจากว่าหย่าขาดกันไปแล้วเลยไม่มีส่วนได้เสียคำตอบคือเป็นผู้รับผลประโยชน์ไม่จำเป็นจะต้องมีส่วนได้เสียในเหตุประกันภัยนะฮะต่อให้ไม่ใช่นางกิ่งจะเป็น นางกิ๊กอะไรก็ไม่ว่ากันแล้วฮะ นะครับในเรื่องของสัญญาประกันชีวิตก็เป็นสัญญาประกันภัยจึงต้องนำบทบัญญัติในหมวดที่1ก็คือบทหมวดของบทเบ็ดเสร็จทั่วไปมาบังคับใช้ด้วยกล่าวคือฮะผู้เอาประกันชีวิตจะต้องมีส่วนได้เสียในเหตุประกันภัยนะฮะซึ่งอาจจะเป็นชีวิตของตนเองหรือชีวิตของคนอื่นก็ได้แต่ถ้าเป็นชีวิตของคนอื่นนั้นเป็นไงฮะจะต้องมีส่วนได้เสียในชีวิตของคนอื่นนะครับเนาะสัญญาประกันภัยจึงจะประกันชีวิตจึงจะมีผลสมบูรณ์ผูกพันคู่สัญญานะครับการที่นายเก่งจดทะเบียนสมรสกับนางกิ่งนะฮะนางกิ่งก็ซึ่งเป็นภรรยาก็มาทำประกันชีวิตให้กับตัวสามีเนี่ยนะครับเนาะโดยอาศัยความมรณะเนี่ยถือได้ว่าเป็นการประกันชีวิตของผู้อื่นซึ่งเมื่อพิจารณาจากตัวผู้เอาประกันภัยแล้วเนี่ยก็คือนางกิ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความสัมพันธ์กับนายเก่งในฐานะคู่สมรสมีสิทธิ์และหน้าที่กันตามกฎหมายจึงถือได้ว่านางกิ่งนั้นมีส่วนได้เสียในเหตุประกันภัยนะแล้วก็ <coughs> ประการสำคัญก็คือส่วนได้เสียนั้นผู้เอาประกันภัยจะต้องมีอยู่ขณะทำสัญญา ถ้าภายหลังทำสัญญาแล้วแม้ภายหลังปรากฏว่า เป็นไงฮะเกิดการหย่าขาดกันไปแล้วเนี่ยสัญญาที่เคยสมบูรณ์อยู่เนี่ยนะก็ไม่ได้เสียไปแล้วฮะ จากการหย่าขาดฮะเพราะว่าไม่ทำให้สัญญาที่ผูกพันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยกลายเป็นสัญญาที่ไม่ผูกพันกันภายหลังนะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าตอนทำเนี่ยผู้เอาประกันภัยมีส่วนได้เสียเนี่ยก็โอเคแล้วนะฮะถ้าภายหลังจะหย่าขาดกันไปก็ไม่เป็นไรแล้วฮะส่วนผู้รับผลประโยชน์ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีส่วนได้เสียอยู่แล้วนะเพราะนั้นข้ออ้างของตัวบริษัทเนี่ยก็เป็นไงฮะ ไม่เรียกได้ว่าปฏิเสธตรงนี้เนี่ยฟังไม่ได้นะฮะผู้เอาประกันภัยเท่านั้นที่จำเป็นจะต้องมีส่วนได้เสียนะไม่ได้บัญญัติว่าผู้รับผลประโยชน์จะต้องมีส่วนได้เสียนะครับเนาะอาจจะเป็นบุคคลเดียวกันก็ได้นะฮะเมื่อตุยไปบริษัทจึงต้องชดใช้เงินค่า ประกันชีวิตให้กับตัวนางกิ่งเป็นผู้รับผลประโยชน์ตามสัญญานั่นเองนะจ๊ะดูสักข้อหนึ่งครับ ก็บอกว่าใน3เนี่ยจดทะเบียนกับนางสีนะฮะซึ่งใน3เป็นผู้สามีเนี่ยนะก็เลยมาทำประกันชีวิตให้กับตัวภรรยาเนี่ยนะฮะเอาประกันชีวิตของตัวภรรยานะฮะอาศัยความมรณะพูดง่ายๆถ้าเมียตายได้เงินนะ <laughs> แล้วพี่หมอจะหัวเราะทำไมเดี๋ยวไม่หัวเราะว่า สโลแกนบริษัทประกันชีวิตนะเมียตายได้เงินนะครับ เอ๊ะเป็นคนยังไงเนี่ยนะขออภัยนะนี่แซวเล่นนะแซวเล่น โดยที่ชื่อผู้เอาประกันภัยและชื่อผู้รับผลประโยชน์ก็คือตัวสามีนั่นเองนะครับ10 ปีต่อมาฮะปรากฏว่าตัวสามีก็เรียกได้ว่ามีกิ๊กแล้วฮะ ตัวนางสีซึ่งเป็นภรรยาก็เลยมีการฟ้องหย่าครับศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้หย่าได้ครับอีก2ปีนางสีก็ไปจดทะเบียนสมรสใหม่กับนายเท่นะฮะหลังจากนั้นนางสีก็ประสบอุบัติเหตุถึงแก่ความตุยเย่ไปนะครับเนาะนายสามทราบข่าวเนี่ยฮะก็เลยยื่นมาขอรับเงินประกันชีวิตฮะแต่บริษัทปฏิเสธบอกว่าหย่าขาดกันไปแล้วด้วยคำพิพากษาของศาลด้วยจึงไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายเงินแต่อย่างใดนะครับเนาะอ้างได้ไหมคำตอบคือคล้ายๆกันเลยอ้างไม่ได้นะครับเนาะอันนี้ไปเร็วๆเนาะสัญญาประกันชีวิตเป็นสัญญาประกันภัยอย่างหนึ่งฮะผู้เอาประกันชีวิตก็ต้องมีส่วนได้เสียในเหตุประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตของตนหรือชีวิตของผู้อื่นก็ตามนะครับเนาะ ใน3จดทะเบียนสมรสกับนางสีเป็นสามีภรรยาที่ชอบกัน เป็นสามีภรรยากันโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับเนาะเพราะฉะนั้นตัวสามีจะเอาประกันชีวิตของภรรยาก็สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะว่าถือได้ว่ามีสิทธิและหน้าที่ความรับผิดต่อชีวิตของตัวภรรยานะครับเนาะจึงถือได้ว่านายสามเนี่ยมีส่วนได้เสียในเหตุประกันภัยนะครับ แล้วก็มีส่วนได้เสียในขณะทำสัญญาซะด้วยนะครับเนาะเพราะว่าขณะทำสัญญายังไม่ได้หย่าขาดกันแม้ต่อมาจะมีการหย่าขาดกันก็ไม่ทำให้สัญญาที่ผูกพันกันนั้น เป็นไงฮะกลายเป็นสัญญาที่ไม่ผูกพันกันภายหลังแต่อย่างใดนะครับบริษัทประกันชีวิตจึงมีหน้าที่ที่ต้องจ่ายเงินตามสัญญานั่นเองนะจ๊ะอ่ะมาดูสักข้อหนึ่งครับอันนี้ก็คล้ายๆกันนะฮะนายอังคารจดทะเบียนสมรสกับนางสุขฮะนางสุขซึ่งเป็นภรรยาก็ทำประกันชีวิตให้กับตัวสามีฮะระบุอาศัยความมรณะเป็นเหตุจ่ายเงินนะฮะต่อมาอีก10ปีก็หย่าขาดกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้น1เดือนเนี่ยนายอังคารเนี่ยนะฮะก็ถึงแก่ความตุเย่ฮะ ในนางสุขซึ่งเป็นภรรยาแล้วก็ตอนนี้หย่าเรียบร้อยแล้วนะเป็นผู้เอาประกันภัยและเป็นผู้รับผลประโยชน์เนี่ย นะก็ยื่นขอรับเงินนะแต่บริษัทอ้างว่าสัญญาไม่ผูกพันนะฮะนะแล้วก็ส่วนได้เสียตรงนี้เนี่ยหมดสิ้นไปนะฮะแล้วก็ ไม่ได้เป็นคู่สมรสกันแล้วนะฮะ การที่นางสุขได้หย่าขาดจากนายอังคารแล้วเนี่ยเป็นผู้รับผลประโยชน์ไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็อ้างไปแล้วนะว่าเป็นผู้รับผลประโยชน์ไม่ได้เพราะหย่ากันแล้วอันนี้ก็อ้างไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าผู้รับผลประโยชน์ไม่จำเป็นต้องมีส่วนได้เสียนะฮะถามว่าข้ออ้างทั้ง2ประการตรงนี้ชอบไหมคำตอบคือไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับโดยเหตุที่คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะจ๊ะอ่ะโอเคอันนี้คือในส่วนของเรื่องข้อสอบของส่วนได้เสียในเหตุของอะไรฮะเรื่องของประกันชีวิตนะฮะก็จะมีคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ใน2 part หน้าก็จะเป็นในเรื่องของลุยข้อสอบส่วนได้เสียในเหตุที่เป็นประกันวินาศภัยนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอด้วยละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมซื้อชีทนะจ๊ะไว้เจอกันครับสวัสดีครับ